ว่าจะได้ปล่อยปลาแต่คือสิบีบมัน ใสสวยๆพี่น้อง ปลาตะเพียน พอแล้วสามตัวกับพ่อแล้ว
มันตะฟัง แตกบ่
เออ
โอ้
ถังคากู
คือ บ่คือเลยว่ะ
แดนำ
ปลาตะเพียนไซส์ฝ่ามือ
โบเอา
ใหญ่กว่าฝ่ามือ โอเคเดี๋ยวนะโอจะมาสรุปยอดนะนี่ตัว ตอนนี้ปลาเราก็เริ่มได้ที่แล้วเหลือง สวัสดีครับตอนนี้นะครับนาโออยู่ที่ขอนแก่นนะครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูการหาปลานะ ของอันแฟคทอรี่แบนอยู่ใส่ละ โอ้ยเห็นยัง อ๋อ เป็กก่อน ก่อนจะลงสระ
คิวบ่นี่ก็กิน
นะคิวปนี่ก็กินมันวะ บ่อเดิมครับบ่อที่ปีใหม่ตอนนั้นนะโอมานะปลามันยังตัวไม่ใหญ่มากนะ ตอนนี้มัน สงกรานต์แล้วนะผ่านมาสามเดือนแล้วนะ ผ่านมาสามเดือนแล้วมันน่าจะตัวโตมากกว่าเดิมเลยนะครับเพื่อนๆเนาะหรือว่ามันจะหมดแล้วก็ไม่รู้นะมันจะมีปลาหรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่เห็นมีมาเลย ไม่เห็นมี มาเลยนะ นั่นล่ะแพตตี้ แพตตี้นำ เดี๋ยวมาดูก่อนว่ามันจะมีปลาไหมครับ ก็ผ่านไปสามเดือนเดี๋ยวมาดูกันว่าปลามันตัวโตแค่ไหนเนาะมันจะมีให้เรา ได้กินกันหรือเปล่านะวันนี้
คนละขอบกันนะ
ตอนนั้นก็ตัวประมาณ สามสี่นิ้วนะตอนเมื่อปีใหม่นะ ตอนนี้ผ่านมาสามเดือนไม่รู้ว่ามันโตแค่ไหนนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ปลาลูกคอใส่
นี่ก็ผล
อ๋อ น้องเอ็มเจใส่อะไรน้องเอ็มเจ เอออยู่หันแล้วจะลงน้ำเด้อ เออเดี๋ยวค่อยลงเดี๋ยวตอนนั้นค่อยลงค่อยหาปลากัน อ้าวแพตตี้กระโดด ฮะ
เห็นว่ากระโดดได้แบบ
เป็นยัง
มีการอาบน้ำไหม
ขี่ข้าอาบน้ำไหมโอ้ยนักหาปลาได้บอกขี่ข้าอาบน้ำไหม
เออล่ะ
กับสวัส
นี่ต้องใส่ไข่รอไว้ก่อน โอ้ย <laughs> ให้ทิ้งไงทอง
อู้หน้ามันห่อนเลยวะ ลงไปเรียว ห่อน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 
น้ำฮอน เอายังปักนี่ มีแนวปักปะ โอ้มัดหันเลย
เดี๋ยวยังก็มัด <laughs> น้ำมันนี่
นี่ได้ไหมนี่ได้ เสียบได้มัน
ตามห่อนมือด้วย
เล่น
น้องเจคิดว่าจะได้ปลาไหม
ผมว่าไม่น่าจะได้นะ
อ่ะสวัสดีครับก่อนสวัสดีสวยๆเออวันนี้น้องเจมาทำอะไร
สวัสดีครับ มาหาปลา
หันมาทางนี้สิ หันมาทางนี้มามาทำอะไรนะ
มาหาปลาครับ
คิดว่าจะได้ไหมวันนี้
ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้เลยครับ
ถ้าไม่ได้คือไม่ได้อ้าวแล้วไม่เชื่อฝีมืออาอันเลย
ถ้าไม่ได้จริงก็ไม่รู้ครับ
ไม่ได้ก็ซื้อ
ถ้าไม่ได้ก็ซื้อ <laughs> เชื่อมั่นในฝีมืออาอันไหม
ไม่ค่อยเชื่อครับ
บอกค่อยเชื่อเท่าไหร่ <laughs> เอาคือวางสั่นวะ
มาเลยก่อนเดียว
อย่าเพิ่งลงไปเด้อน้องเอ็มเจ
อ่านลึกกว่าเดิม
ให้อันไล่ไปก่อน
ห้าสิบจม
อ้าวลีโอว่าไง ลีโอ
อีพ่ออีพ่อ
โอ้ลีโอก็มาเมื่อนี้
พ่อ พ่อห้าสิจมน้ำมันก็จับอันนี้ไว้ไหมนะ
ครับ โอ้ครับผมขาย จากเส้นนี่ตะเขียวเจ็ดเส้นป่ะ
น้ำห้อนอืออืออยู่
ขายเจ็ดเส้น
สายเจ็ดเซน แต่คนไม่เจ็บ
คนไม่เจ็ด แพตตี้ไปใส่วะ
แม่อาหนวดคุณเลยติพ่อ
เดี๋ยวก็จะวางลงข่ายไปก่อนนะครับลงไป ให้สุดก่อน แล้วก็จะ หว่านแหเนาะใช้แหหว่านอีกทีนะ ก็เอาแหมาด้วยนะครับสองหลัง ก็จะหว่านหว่านแล้วก็เหมือนกับไล่ปลานะหว่านไล่ให้มันมาติดข่ายอีกทีหนึ่งนะครับ
นี่ได้อีกหลังหนึ่งอ่ะ หาติดไข่อีกที่หนึ่งอ่ะ
อืม ติดข่ายอีกทีนึงเอาไม้ปะไม้อันนั้นเอาบ่ไม้อันนั้นได้ปะ
ได้เว้ย
เดี๋ยวจะเอาไม้ให้
อีพ่อหันหน้ามันลึกแค่นี้เด้
โอเคเดี๋ยวพ่อไปไม้ก่อน
ไหมแหละ
ให้อันเสียบก่อน นี่ก็เอาไม้ดักอย่างนี้นะครับเสียบลงไปโน่น อาอันทำอยู่โน่น
ติดแล้วมั้ง
ติดไป ถ่ายอัน ติดแล้วปะ
แม่น
ทำสลับฟันปลา
พ่อ
ครับ
พ่อหนูพ่อแก้วไหวจากคุณมาพี่
ครับผมเดี๋ยวลงไปลึกเด้อน้องเอ็มเจ
พ่อหนูลงอยู่มังนี้แหละ
ครับผม
พ่อเบิ้ง พ่อเบิ้ง
ครับ
พ่อเล่นพ่อนี่ก็พ่อแล้วนะ
โอ้ยบอกดูเว้ย
อืม
หนวกหู
เป็นแค่นี้ก็พอแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยววันนี้มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ปลาเยอะแค่ไหนนะ เมื่อสามเดือนที่แล้วมาก็ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ตัวมันยังเล็กอยู่มันก็ยังรอด
จะไม่รวยนำพายตลอดจะไม่รวยนำเธอตลอด
แหรอดข่ายอยู่นะตอนนี้ตัว
เอ็มเจมาพี่มาพี่
ตัวมันเริ่มอุ้ย เห็นป่ะ
โอเคมันติดกับดัก
ทำไมไม่น่าผิดแล้ว
พอคิดว่าคิดว่ามันติดแล้ว
พ่อ
ฮะ
พ่อ พ่อ
ครับ
หนูพ่อหนูเดินอยู่มังดีว่าเห็นลึกเลย
ครับผม
พ่อเล่นอยู่เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวว่าโดนด่าง จะไม่โดนมาคายตลอด
งั้น นักจ้อย
พ่อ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 เบิ้ง
เตรียมพร้อม
พ่อ
เตรียมพร้อม
พ่อเบิ้ง
โอ้มีผู้ไล่ปลานะ
เฮ้ย
ไล่ปลาเขาดังไล่ปลาหนีมาจะไปใกล้มั้ยพี่พี่อย่าไปใกล้
ไปไก่ดังมันไปผ่านดันแม่เว้ย
พูดแล้วจะหาว่าคุย สมัยก่อนทำอะไรกิน
ทำให้ก่อนทำกุ้งกิน
อดแทบตายดิ
อีพ่อ พ่อเข้าน้ำพ่อหนูมาเล่นน้ำอีกเลยบ่ พ่อพ่อมืออื่นสิกลับเลย มืออื่นไปพ่อหนูกลับพร้อมกัน โอ้โอ้โอ้พ่อไม่อยากไก่ยางอีพ่อถ้าเขาเห็นเป็นเส้นดำดำมันมันก็คือเป็นด่างมันนะ กับหลอดไฟ มันจะมาเห็นกับหลอดไฟ
บานไทยไป
นี่
โอ้
เป็นน้องมาแล้วก็กระโดดเลยบ่
ถือว่าเนาะ
พ่อ ขอไปหานะ
เอามาดอกมันติดไอ้ด่าง
ว่าเอาดอกรัง หลอดไฟจะเห็นกับหลอดไฟ ไปดูน้ำไฟ ดูดูรอบ
เงียบกิ๊บ
เฮ้ย มันนี่สบายเนาะพ่อ
ตัวปลา จับปลาชูจับปลาชู
พ่อ ถึงจะมาเห็นกับหลอดไฟถึงจะ
สองตัว เมื่อ ประมาณ
ถึงจะมาเห็นกับหลอดไฟถึงจะมาเห็นกับหลอดไฟ
ปีใหม่นะ ปีที่แล้วมานี่ ตัวไม่ใหญ่ขนาดนี้ตอนนี้ตัวโตนะครับ
กับหลอดไฟ
ดู ดู
ถึงจะมาเห็นกับหลอดไหม
มีฝ่ามือละโอนะ
พอไป
ตัวเป่งเลย
พอพอนะ
คือบ่หา
ฮะ เยียกตัวเนี่ยมีปะ
ไม่รู้กัน
อ้าวตอนนั้นซื้อมาหลายตัวครับ
นี่เอ็มเจ
อู้
อ้อ
เหมือนง่อมบ่เนี่ย
ฮะ ถือว่า
ปคอด้วยเนี่ยปคอก็อยากลูกมันอีก
พ่อ มึงเด็กกันมา มึงเด็กกับดำมาคือกัน
เจเห็นตัวปลาป่ะเจ
ฮะ ไม่เห็นไม่เห็น มันได้ฟูของเรา
มีดอก <laughs> ก็เงียบเป็น
มันจะมีเห็นกับหลอดไฟ
มีซีรีส์ดิ
มามันเกมมาลึกหรอมันคือประจมอ่ะ พ่อ มึงมาเห็นแต่หลอดไฟดิงจะไม่เห็นกับอีพ่อ อีพ่อถ้าเขาไหวน้ำไปว่าล่างตัวดิ
ครับ
ไหวน้ำไปว่า ล่างตัวหนูต้องเปลี่ยนชุดใหม่มันนะ มันจะไม่เห็นกับหลอด
เดี๋ยวต้องนะ
มองตัวนะผมมา ว่า
เสียเสีย ฮะ ยี่เสีย ปลามันจมวะ มันรู้แล้วนะ
อยู่ปะ
เป็นเจ ว่านความหนีไปเลยเนี่ย
พ่อหนูขอไหวไปเบิ้งได้ปะ
นี่ว่านความหนีไปเลย
เออมันติดเลย
บ่ต้องไปบ่ต้องไปเอ็มเจ ว่านเข้าไปเนี่ย
เออมันติดเลยที่ข้างนั้น
เต็มเยอะ นี่ว่านนี่มองเลยนี่
ไม่อยากติดกับดัก ติดแต่กับดัก
ว่านปลาหน่อยกันนะนี่มันลอยกระป๋องกระป๋องปลาหน่อย
อีพ่อพ่อไป อีพ่อตะก้อนน้ำซ้ำนี่เด้ตะก้อนหนูคือยานแต่เดี๋ยวนี้หนูคือบ่ยานแล้ว
แต่ว่านปลาหน่อยเนี่ยปลาหน่อยมันกระป๋องกระป๋อง
นี่นี่มุมเนี่ย
ตะปังตะปังอย่างนี้พ่อ
น้ำตะฟัง แตกวะ
เออ
โอ้
ถังคากู
โอ้
คือ บ่คือเลยวะ
เดินนำไปตลอด
บอกเก่าเลย
ประกาศเลย
เอาไว้เอาไว้นี่
โอ้ย
ไปเดี๋ยว
เดินนำไปตลอดอุจจะ
เอามาไหมข้าวขึ้นมา
พ่อ
ว่ามันติดปลาใหญ่เลยติไป
เอฟเจไม่ต้องขึ้นมาเอฟเจมันติดดัง
เดี๋ยวมัน ติดตะไคร้
อีผ่าแมทออกดิพ่อ แต่แม่นอนกอดจะได้เฮ็ดเป็นหม้อแม่
โอ้ต้องให้อันจัดการ
ว่ามันคือไก่
พอแล้วมั้ง
ให้ท่าน
ปลาตะเพียนไซส์ฝ่ามือ
โบเอาเบา
ใหญ่กว่าฝ่ามือ <laughs>
หัวเอา
เมื่อตอนปีใหม่นี้ยังไม่โตเท่านี้นะครับนี่เริ่มโตอันนี้บ่ใคร อันนี้บ่ใคร เออ
กับดักรออยู่
แต่มึงเสียดายตัวใครกับตัวใดมันใครมันกับปล่อย
โอ้มันสิได้ปล่อยเด้อคนหนึ่งมาช็อตที่เขาเหรอวะ
โอเค
ขึ้นไหน ก็ไปนั่นก่อน
โอ้ หลุดซะไปกิน <laughs> น้องเจ
ฮะ
เราถังมาเร็ว
ยี่ไหน
ถังอยู่ฝั่งโน้น
พี่ว่าพี่ว่าสัญญากับหนูก่อนว่าสิหาปลาหลายๆตัว
เอาน้ำใส่บ่ว่างั้น ไป เอาน้ำใส่บ่
บัว มันติดตายแล้วไม่ไปนั่น
แม่แน่นะแม่น้องก็จะได้เห็นแม่ทิ้ง
เอา ออกทางไหนแล้วมัน
ปลาหน่อยปลาใหญ่ก็กินได้
พอจะได้ปล่อยปลาแต่คือสิบีบมัน ใส่สวยๆพี่น้อง <laughs> ปลาตะเพียน พอแล้วสามตัวกับพ่อแล้ว
บ่อีพ่อมันกินบ่อิ่ม
เอาอีกบ่
อีพ่อ
ติดอีกแล้วมั้ง โอเคใส่นี้พอแล้ว
อีพ่อ เฮ็ดหลายๆตัว
ฝุ่นไปท้ายอัน
มีลูกมันอยู่
อ่านบ้างหนูก็เริ่มลึกเริ่มลึกว่ะ
ฮะ ไปทางนี้
แรงเลยแรงเลย ตะเพียนอีกแล้ว
เสื้อนี่หยังพ่อ
นี่ไงลูก
โอเค
ฮะ บอก
อีพ่อเสื้อหนูย่ำมาให้หนูหาหลายๆ
ดูที่มีอีกกี่ตัวไหม
โอ้ชื่อ โอ้ ที่บางนี้มันเป็นบางเดินนี่เฮ้ย
ตะเพียนตะเพียน
ว่าจะไม่ใช่ อ่าอ่านเอามาอันนั้นมาให้แน่ อ่านเอามาอันนั้นมาเนี่ย แล้ว
ตัวนี้ ไม่ใหญ่มาก หนึ่งฝ่ามือพอดี
อีพ่อ
ฮะ
หาสิบตัว
ห้าสิบตัว
อีพ่อตอนนี้ได้กี่ตัวแล้ว
ได้สี่ตัวแล้วพอแล้ว
อีพ่อเอา
พอแล้วอ่าน
เอาแปด
พอแล้ว
เออ พอแล้ว
โอ้ยไม่อยากพอ
โอเคเดี๋ยวจะสรุปยอดอีกทีนึง
ก็อยากพ่อมึงก็ลุยนี่แหละ
โอเคเดี๋ยวนะโอจะมาสรุปยอดนะนี่ตัว ไซส์ประมาณนี้ประมาณครึ่งโลได้ป่ะนี่
เปื้อนเปื้อน ไว้ได้แล้วนะเจ็ดแปดขีด
ประมาณ เจ็ดแปดขีดนะ กี่ตัวจักตัว
ห้า มีหน้าเขามาวนเมื่อคืน
ห้าตัวนะประมาณสองโลได้นะครับเนี่ย สองสามโลได้
ขโมย ขโมยมาวนเมื่อคืน
ฮะขโมยมามาวน
เออ เอาเอาเอา
เอาลิโอจัดการ
เอาเลย
โอเค เดี๋ยวไปทำอะไรกินก็ไปดูกันนะครับ อยู่ในหมู่บ้านเนาะ ตอนนี้ก็จะเดินทางกลับแล้วเนาะ ฝนก็กำลังจะตกนะ นี่บรรยากาศนะครับ ที่บ้านนาโอนะครับ
แพทแพทมาตั้งหน้าไหม ลงนี่ล้างมือนี่
ตอนนี้
ตักอยู่นี่เนี่ยตักน้ำกินนี่
ช่วงเย็นๆมาฝนก็ใกล้จะตกนะครับ
ใส่แล้วโอ้ยเดี๋ยวก็ตบเหนียวแตกเลย
โอเค เดี๋ยวนาโอก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะ
บ่บ่บ่
ไหนบ่าวแพท นี่ตากล้องของนาโอวันนี้ ไหนบ่าวแพทหันหน้ามาดิ <laughs> ไม่อยากเปิดเผยความหล่อ <laughs> โอเค
คำเลยว่ะ บ่น่าคำเลย
มันน่าขำเลย หล่อแบบขำๆ
เอามันสิบ่ความดิเดี๋ยวจะรถ
เอาไปยังไง ถือเอาดิ ไว้นี่ละไม่ควรหรอก อึ๊บ โอเคไปกันเลย โอ้กระดก ปลาที่ได้มาคุณนายแม่ทำอะไร
จะลาบ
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 งามบ่ปลาใส่นี่
มากินลาบปลาด้วยกัน
มากินลาบปลาด้วยกัน
เคยกินไหม
นี่ปลาที่ได้มานะครับ ห้าตัวเนาะ ตัวใหญ่ๆเนาะ ใส่ประมาณ เจ็ดขีด หกเจ็ดขีด
นี่แหละนี่
นาทีเลยเครื่องโล่ป่ะนี่ เลยอยู่เนี่ยเนาะ
อืม
เฮ็ดหยังกิน
ประมาณหกเจ็ดขีด
ครึ่งโล
ลาบปลาเนี่ย
จะลาบปลา อ๋อมันอะไรน่ะ มันแก้วขาวต้น
มัน
มันหยัง
ขาวมันไม่ใช่มันนั่นหรอกมันเป็นมันแก้ว มันแก้วหัวขาว
อืม
เขาบอกมันญี่ปุ่นไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ให้อีแต๋วแล้วก็
ว่าแมนบ่
ไม่ใช่มันญี่ปุ่นหรอก
ให้อีน้อย
เพิ่นมันญี่ปุ่นดิ
อืม
เอาบ่นี่ปลานี่
บ่บ่
ฮะ
เต็มตู้อยู่
เต็มตัวอยู่ <laughs> นี่เอามาแตหน้าด้วยกันนี่
เออนั่นล่ะกินโลด
ครับ
ปลาบักที่ม้วนเอามาล่ะ
อืม
อืม
ไปมาว่าหันล่ะไปใส่ดัง
อืมนั่นล่ะ
ได้มา
บ่อึดบ่อยากดอกบ่ดี
กำลังดีทอด <laughs> กำลังก่อไฟ
บ่อึดบ่อยากบ่ขาดบ่เขิน
บ่คือบ่อยากบ่ขาดบ่เกินสิยา
อยากลาบเนี่ยเขาสิลาบอยู่จักหน่อย
เออ ลาบโลดมันจังแซ่บลาบใส่หมดแดง
ล่างนี่แหละเขาสิลาบให้มันจักหน่อยเขาสิเสีย
อืม
จังว่าขี้คร้าน
ไปอันนั้น สิข้านอยู่แต่ว่าลูกอยากก็เลย
เลยอยากเฮ็ด
ลูกอยากกินก็ต้องทำเราเป็นแม่เราต้องทำให้ลูกกิน
เออ นั่น นั่นเห็นบ่ <laughs> คันลูกว่าอยากนี่บ่เฮ็ดให้กินเลยเนาะ
ไม่
ไข่เต็มท้อง
เออ
ไข่หลายหลาย
ไข่เต็มท้องแล้วเออ
อยู่หน้าเป็นจั่งใดหลายติ
โอ้ยนี่น้ำมันก็ จะเมี่ยวเมี่ยล่ะน้ำมันหลาย
โอเค น้ำหลาย
บอกให้พ่อยก็ได้หลายเจ้าเหมือนนี่บ้าน
อืม
ดองเขามาใส่
มันมันสิหลายอยู่ดอกของยายเพราะว่าเราได้ปล่อยหลาย
อืม ปล่อยหลายแล้ว
ยายปล่อยเยอะของแม่นี่เจ็ดถุง
โอ้ ควันกลุ่มๆเลย
เจ็ดถุงแปดถุง
นี่ก็จะทำการทอด พอดีหมักไว้แล้ว ให้คุณนายแม่เป็นคนทำ
เห็ดไฟแห้ง
อันให้ให้มันอันนี้ก่อน
ไฟค่อยๆอืม
ให้มันนั่นขุก่อน
ไม่ใช่ว่าเขาจะย่างนะยาย
บ่ได้ย่าง <laughs> ทอดเอา ใส่หม้อใส่น้ำมันทอดเอา ทอดกรอบๆจังหน่อย
หมู่บ้านควร
แล้วเนื้อมัน
ใช่เอาเนื้อมันลาบ
วันนี้แห้งได้ปะเนี่ยล้างสิเราก็ไป
ลาบแล้วก็เอาไปคั่วจ้ะ
คั่ว ใส่ข้าวคั่วหัวหอม
ใช่
เหมือนกับลาบทั่วไปนี่สิ
ใช่ใช่
อ๋อ
ลาบ ลาบปลา กินไหม มากินด้วยกัน
ลาบปลา
มี อะไร อร่อยอร่อยใส่ก็ยังดี
โอ้ยของแสบต้นเห็นไหม <laughs> ของแสบต้นเห็นไหม
<laughs> เออ เออ
ผมไว้ดูเล่น
อะไรนะขึ้นหัวนกเข้าอายะอยู่นั่น อันนั่นสิไอ้ มะเขือเทศเหรอ ไม่ได้ ไม่ได้ต้มปลา ลาบ
ต้มไก่เนี่ยเข้ากันเลยแม่นบ่เห็นมาหลุด ตอนนี้ก็ได้เวลาทอดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวน้าโอจะเป็นคนจัดการ คุณแม่เป็นคน สับ <laughs> ละเอียดเป็นเนี่ยละเอียดละเอียดเล่นปะ
เออละเอียดละเอียดเลย
เอาแบบละเอียดละเอียดยิบเล่นปะ
ละเอียดยิบเลย เนื้อมันต้องมีก้างสิ
อ๋อ มันเป็น มันเป็นปลาตะเพียนนะครับ ปลาตะเพียนจะมีก้างเยอะเนาะ ก็เลยต้องสับให้ละเอียดเนาะ อันนี้น้าโอจะเอาไปทอดแล้ว ที่ คุณแม่ได้ ครัวเรียบร้อย น้าโอก็มาคลุกกับเกลือกับรสดีเนาะ ใส่ เอาลงแล้ว เกลือรสดี
ใส่ทีละตัว
ใส่เกลือใส่รสดีใส่กระเทียมนะครับ เนี่ยแล้วก็ผงชูรสเนาะ ใส่แล้วก็คลุกเคล้า หมักให้เข้ากันประมาณทิ้งไว้ประมาณ ไม่นานครับ ถ้าให้ดีก็ทิ้งไว้ข้ามคืนก็ดีนะ มันจะได้เข้าเครื่องดีเนาะ แต่น้าโอก็หมักแป๊บเดียวนะประมาณห้านาทีสิบนาทีก็ เอามาทอดเลยนะครับ ก็ใส่ทีละตัวนะ ถ้าตัวเล็กก็อาจจะใส่สองตัวนะ โอเค แล้วรอดูตอนที่มันสุกแล้วนะครับ ตอนนี้ปลาเราก็เริ่มได้ที่แล้วเหลือง
กำลังเหลือง
เหลืองเลย น่ากินเลย
กำลังสุกกำลังเหลืองนะคะ
อืม
โอ้ยออกไปนะ โอ้เอ้ยออกไปเด้
โอ้ พอแล้วครับพอแล้ว
อโอ้ย
ได้ที่แล้ว เจ้าขึ้นแล้ว
ไปบ่มีหมองน้ำหาเลยแน่
เรียบร้อย
ไปย่ำคำ
ตอนนี้อาหารของเราก็เรียบร้อยแล้วเนาะ ทอดปลานะครับน้ำจิ้ม
มีแต่ปลาทั้งนั้น
นี่ไข่นะไข่เลยพี่น้อง
ปลา
ไข่เป็นไงคุณนายแม่
อร่อยมากเลยลาบปลา
อร่อยมากเลยลาบปลา ปลานี่ปลานี่ยังไม่ได้กินเลย
ลาบปลาย่างทอดปลาทอด
อันนี้คือลาบนะครับที่คุณแม่สับแล้วก็ทำปรุงเครื่องเนาะ แซ่บเนาะเอาบ่าวแพทซิมให้เบิ่งดู ลาบปลา
เพื่อแบบปลา
เออนั่นแหละ
ขอบคุณเลย
เป็นไง
โทษโทษ
Very good.
Very good โอ้ยลูกฝรั่งตัวนี้ Very good บ่าวแพทบอก very good อร่อยมากเลยปลาคุณแม่ จิ้มกับน้ำจิ้มดูพริกยังนี่พริกป่น
น้ำพริกมะขาม
จิ้มพริกป่นนะครับ
จิ้มอย่างนี้เลยจ้ะ
อืม
จิ้มแจ่วอืม
อืม สุดยอดเลย
สุดยอด
เป็นไงแม่พาปลาไข่
ของแซ่บอีสานของแซ่บอีสาน
แซ่บบ่ น้องเอ็มเจไปเป็นคนไปดำมาใช่ไหมน้องเอ็มเจไปจับมาเหรอ
แม่
แมน
ดำน้ำดำจะไม่ยอมถึงเลยนะพ่อ
ดำ เออ ครับ ได้ยักตัวออกเจได้ยักตัว
เจ๊จับแต่สองตัว
แต่ได้ปลา
เจจับได้สองตัวโอ
น้องเอ็มเจกิน้มาม่าเกาหลี
แล้วน้องเจกินอะไรเนี่ย
เออเอาเอาเอาต้มมาม่าเกาหลีสิมึงเจ้า
มาม่าเกาหลี
มาม่าเกาหลีโอ
เอาสอมเอาส้อมกินโชว์ดูแล้ว
ย แซ่บแซ่บโอเค เดี๋ยวนะโอก็จะล่ำลานะครับบรรยากาศ
หาปลาจะเองมาก
ในการหาปลาของวันนี้นะ กับอันแฟคทอรี่แบนแล้วก็บ่าวแพทเนาะแล้วก็นาโอก็มาชิมปลานะทำเองกินเองอร่อยเอง
ก็สนใจอันนี้เลย แม่
สุดยอดพี่น้อง
แป๊บนึง อ๋อเอา
นะ
นี่นะลูก
ปลาสดๆนี่มันหวานนะครับเนื้อมันจะหวาน อร่อยนะครับโอเคนะเราจะปิดคลิปไว้ตรงนี้นะขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของนาโอเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ คุณแม่ชิมอีกแล้ว
แม่มึงวะ
ของแสบอีสานใช่ไหมแม่
เนี่ย
แมน
แม่นแล้ว
แม่นแล้ว
ของแซ่บอีสานแม่นแล้ว
ของแต่ภาษานคือหยัง
โอเค
ต้องกินด้วยมือมันอร่อย
ของแสบอืมกินด้วยมือ